โอ
เหมือนมาทำเอารถใหม่มาเล่นมากกว่า
้ แข่งกันโคตรเยอะรอบนี้ มันแน่ <laughs>
บอกเลย
ตั้งแต่ผมเล่นมาอย่างแบบอย่างอย่างอย่างเงี้ยก็คือหายากมาก
โอ้โห
ที่มันคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรง special ป่ะ
โอ้ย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 มุมกล้องบักมุมกล้องบัก
เป็น special มันจะมีบางคนที่แบบว่ารอกัน
อุ้ย รถใครไฟไหม้ไปแล้ววะเนี่ย สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผมเซนโซเซ วันนี้เราก็อยู่กันกับแก๊ง สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม บางคนนะฮะ ขณะนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ FiveM นะ ที่มีชื่อว่า Hashiriya นะครับ กับจุด meeting ที่มีชื่อว่าอะไรนะ ทัตสึมิ
คาซึมิ Parking Area ครับ
เออ ทัตสึมิ Parking Area ฮะ เมื่อกี้รถเยอะกว่านี้อีกอะพอเวลากดอัดเสร็จปุ๊บรถไปไหนเราไม่รู้นะ
ใช่
คนเขามารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชาติไหนยังไงบ้างนะ วิธีที่เราจะทดสอบเขาว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับ เราจะไม่พิมพ์ภาษาไทยเป็นการรบกวนคนอื่นนะ ในช่องแชทเราจะใช้สัญญาณโค้ดแบบนี้ฮะ โอเค ไม่ใช่คนไทยแน่นอนอย่างนี้ <laughs> อ่าคนนี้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  เอ้า
อ้าวแล้วก็ไป
หาย
แล้วกลุ่มเนี้ยพี่ใส่กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้
มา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  เอาเอากลุ่มนี้ใช่ไหมกลุ่มนี้ใช่ไหมเออ เดี๋ยวก็ต้องมันต้องมีคนไทยสักคนหนึ่งไอ้นั่นมันบีบไม่เป็นภาษาแสดงว่าไม่ใช่คนไทยนะ คนนี้คนนี้แกนพาแกนพา
โอเคแต่ว่าแถวนี้ไม่มี
แกนพาแกนพา
อืมเงียบ
อืม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี แสดงว่าแถวนี้ไม่มีคนไทยนะ
โอ้บัวแล้วบัวแล้วไม่ใช่แล้ว
มั่วมั่วมั่วไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหรหัสมอสก็รู้กันเองเฉพาะกลุ่มนะ วันนี้ฮะเราตั้งใจที่ว่าจะเก็บตังค์มาซื้อรถคันใหม่นะครับ ซึ่งเราได้เปิดโหวตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องมี Skyline GTR r สามสิบสี่ นะ แล้วก็มี อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น แล้วก็ Supra นะสามคันนี้หลักๆที่แบบว่าคนจะโหวตเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับ เรามาลอง test กันเลยแล้วกันว่า สาม คันนี้คันไหนน่าจะโอเคที่สุดเหมาะกับเรามากที่สุดนะ ก่อนอื่นไปที่ garage ก่อนเลย รถที่จะซื้อเป็นคลาส เจ ดี เอ็ม ครับ ลอง อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก่อนเลยแล้วกัน ดูซิเป็นไง เอามา test drive ได้นะ เซิร์ฟนี้สามารถ test drive รถได้ ไป let's go โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 เพลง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 
<laughs>
โอ้โห คันนี้สะบัดมากอะสะบัดหนักยิ่งกว่า เอ หนึ่งแปดศูนย์ เอส เอ็กซ์ อีกนะ แม่เจ้า นี่ขนาดยังไม่ใส่ preset diff เลยอะพวก diff ให้ขนาดนี้ ขุมยากมากครับผม
สมแล้วที่เป็นโรตารี่
เรียบร้อยฮะ ไปแล้วรถแรงจัด <laughs> คุมให้ drift ก็ไม่ได้นะ จะคุมให้ขับทางตามถนนปกติก็คุมยาก โอ้ไม่ไหวไม่ไหว คันนี้ไม่ผ่าน ไม่เอาละกันไอเซเว่นตัดทิ้งนะ อืม คันต่อไปที่จะมาลองกันก็คือ อ่าอุ๊ย เอส สิบห้า ก็อยากขับอ่ะทำไมไม่มีใครโหวตมาเลยอ่ะ โอ้โห จริงๆเราชอบ เอส สิบห้า นะ อ่ะ โอเค อาร์ สามสี่ อาร์ สามสี่ ฮะ ไป test drive ก่อน โอ้โหเท่มาก อาร์ สามสี่ เป็นรถขวัญใจเราสมัยเด็ก แต่พอเวลา เพลงอีกแล้ว พอเวลาโตขึ้นมาเห็นคนชอบเยอะไง แล้วเวลาเล่นเกมไหนก็เจอ อาร์ สามสี่ ตลอดเลย รู้สึกว่ามันโหลแล้วอะเลยไม่ค่อยชอบแล้วหลังๆ อาร์ สามสี่ รู้สึกเฉยๆกับมันละ <laughs> ชอบอะไรที่คนชอบไม่เยอะ
รถจริง
โอ้โหเร่งโคตรดีอะพุ่งปื๊ดพุ่งปลื้ดเสียหลักก็ยากด้วย แต่วงเลี้ยวค่อนข้างกว้าง กว้างมาก ต้องตีวงกว้าง
รถขับสี่
ใช่ มันเป็นรถขับสี่นะ คือรถจริงมันก็อย่างนี้เลยอะ
แล้ว แล้วขับสี่ของ GTR มันทำงานตอนเลี้ยวด้วย
อืมหืม drift ได้ไหม drift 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 มีใครเขาเอา GTR ไป drift กันบ้างไหม
ยากครับพี่มันเป็นรถขับสี่มันจะแก้อาการตลอดเลยเวลาเข้า
อืมรถพอวอลเกอร์ก็มาเว้ย ใครเขาเอามาจอดตรงนี้เนี่ย อืมใช่เลย ลายสติกเกอร์แบบนี้ <laughs> ซุปปลาซะด้วย อ่ะโอเค อาร์ สามสี่ ถูกใจผ่านอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งที่เราจะมาลอง test drive กันดูก็คือ Supra นี่รถที่มีคนโหวตมา รู้สึกว่าจะเป็นอันดับสามใช่ อันดับสามคนโหวตเยอะเพลงมาอีกแล้วหูจะแจก อ่ะ อันดับสามเลยนะคันนี้ เอ่อ Supra เปิดประทุนด้วย นี่มัน Supra ตอน Fast หนึ่งเลยนี่หว่า คันสีส้มของพอลวอลเกอร์
หลังคาทาก้า
ใช่ หลังคาทาก้าแบบนี้ของพอลวอลเกอร์ รู้สึกว่าถ้าตอนจบมันจะเจอกับรถ muscle car นี่ใช่ไหม Dodge Charger ใช่ป่ะ
ดอม
Dodge Charger ของดอม
ใช่
มีรถ muscle car มาเทียบสักคันไหม
มีพี่คันหนึ่ง
ไหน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 มาเทียบดิ มาเทียบดิ เป็น Mustang ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า Dodge Charger ไม่มีนะ
ผมมีอย่างหนึ่งมานำเสนอพี่
ออกตัวมันยกล้อด้วยดิใช่ป่ะ ไหนไหนไหนยกล้อโชว์ยกล้อได้ไหมยกล้อได้ไหม
นี่
Surprise, motherfucker.
โอ้โหเดี๋ยวอันอันนี้ไม่ใช่ยกล้อละ อันนี้ take off แล้ว บินซะรถกระโดดได้นึกว่าเลซิตี้
บินได้เลย
ดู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 มันยกล้อ เรียบร้อยเข้าข้างทาง อ้าว มา เดี๋ยวเราจะมาลอง test Supra
อ่ะหมดเวลา
เวลาหมด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หยอดเหรียญใหม่หยอดเหรียญใหม่
หยอดเหรียญใหม่หยอดเหรียญใหม่
หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
อ่ะโอเค เรามาลอง test Supra ของเราสักทีนะ อืม เท่าที่ดูแล้วการควบคุมก็ค่อนข้างสะบัดเหมือนกันนะ โหแต่แรง แรงแบบออกตัวยังไม่เท่า GTR เพราะ GTR มันขับสี่ใช่ไหม
อ่า
แต่คันนี้มันสะบัดน้อยกว่า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น มั้งรู้สึก ปะ หรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นไปได้เพราะรถมันยาว
ดูครับคันนี้ยังพอแบบว่ายังพอคุมไปลาย drift ได้ แต่แบบ ไอ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นั่นมันหมุนอย่างเดียวเลยอะ เออ ยังพอคุมได้นะคันนี้ เออ ก็น่าสนใจนะ ทั้ง drift แล้วก็ทั้งขับปกติก็ได้นะคันนี้ น่าสน น่าสน เออ สามคันก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก็ได้สวยนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอารถคันไหน เอาเป็นว่านี่ดีกว่าดู leaderboard ไล่ดูว่ารถแต่ละคันเขาความสามารถเป็นยังไงนะในแต่ละด่านนี้ อันนี้ เจ ดี เอ็ม โอ้โห Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คองว่ะ Class เจ ดี เอ็ม อันนี้ skyline GTR อาร์ สามสิบสาม ยี่สิบสอง บี ยี่สิบสอง บี เอส สิบห้า ก็มา ยี่สิบสอง บี อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Impreza โอ้โห Impreza Impreza ก็เยอะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อีกแล้ว Nissan อาร์ สามสิบสี่ ก็มีฮะ เออ แต่รวมๆแล้วหลายๆด่านนี่ก็รู้สึกว่า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คลองเนาะ เพราะฉะนั้นรถที่เราจะเลือกนะฮะ นั่นก็คือ GTR อาร์ สามสิบสี่ จะซื้อแล้วนะ กดไป สองล้านแปด ก็เหลืออยู่นิดนึง แบบ เรียบร้อย ซื้อเป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วใครมาบังรถสุดสวยของฉัน เราจะยังไม่เอาไปแข่ง ขอแต่งสีสักหน่อยแล้วกันนะ อืม performance น่าจะยังแต่งไม่ได้ ดูแต่ละชิ้น เก้าแสนหก พื้นๆเลย เบรก เจ็ดแสนสอง transmission เจ็ดแสนสอง suspension เก้าแสนหก เทอร์โบจะติดก็ เจ็ดแสนห้า แต่ละอย่างโคตรแพง เราจะยังไม่ซื้อแล้วกันถ้างั้น เราขอแต่งภายนอกก่อน ดู bumper มีคนอยากได้แบบซีจูนนะ ซีจูน ซีจูนอันละล้านสองเลยนะ <laughs> โคตรแพง
ราคาแบบชีวิตจริงเลยอะ
แพนเดม แพนเดม โอ้โห แพนเดม เออ ราคามันค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนครับผม เราจะยังไม่แต่งล้อ อ่ะ ล้อ เออ ลืมบอก ล้อไหนที่เราเคยซื้อไปแล้วนะครับ มันก็สามารถใช้ได้สำหรับรถทุกคันเลยนะ อย่าง ที อี สามเจ็ด นี่เราซื้อไปตอนที่เราแต่ง หนึ่งแปดศูนย์ เอส เอ็กซ์ เราก็สามารถเอามาใช้กับ อาร์ สามสี่ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้อซ้ำนะฮะ นี่คือข้อดีของเซิร์ฟนี้
ก็
อ่ะ ใส่ ที อี สามเจ็ด ไปก่อนแล้วกัน เป็นการประหยัดตังค์ เรามาแต่งสีรถกันดีกว่า ถ้าทั่วไปก็จะเห็น skyline สีเทาเนาะแล้วก็จะมีสีน้ำเงิน น้ำเงินนี่จะเห็นบ่อยมาก และเบียร์ก็จะชอบขับ GTR สีน้ำเงินนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ เนี่ย อ่า แล้วก็จะมีสีขาว
สี สีเทา
เออ GTR ก็เห็นมีสีขาวก็เยอะอยู่นะ มันเยอะใช่ไหม เราจะไม่เอา เราจะเอาสีที่มันคนใช้กันไม่เยอะอะน่าจะเหลืองอันนี้แหละ
เหลือง yellow
เนี่ย yellow ปกติ แงบเรียบร้อย ไม่เหมือนใครเว้ย เชื่อว่าในเมืองนี้ Hashiriya คงยังไม่มีใครขับ skyline สีเหลืองเป็นแน่แท้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเหลืองนี้แหละฮะ เนี่ยแหละแต่งแค่นี้พอไปแข่งได้เลยนะ ไปไปเล่นกันดีกว่า อุ้ย
เฮ้ยจะว่าไปก็สวยดีเหมือนกัน
จีทีอาร์ เหลืองมาแล้ว โอ้โหเจอกับอาร์
จะว่าไปก็สวยดี
เอ็กซ์ เซเว่นเหลือง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตัวละครอาร์มคุ้นๆนะ
อืม
ไหนดูหน่อยสิ
ใช่เหรอ
อืม
โอ้ย
ทำไมเสื้อ costume เขาดูคุ้นๆจังเลยเนี่ย ใช่เลย
ไดไอพี่ไดไอไดไอ
เสื้อกับสร้อย นี่มันพี่ดอมเวอร์ชั่นมีผมนี่
ใช่ไปเลย
อ่ะโอเค โอ้โห จะว่าไปไหม คนผู้เล่นใหม่เต็มเซิร์ฟเลยเนี่ย
เออเราเราเราว่าไปหนีก่อนที่ว่าตอนนี้วุ่นวายมากเลยตรงนี้
โอ้ย
โอ้ยมีกระโดดควรควรเปลี่ยนที่ด่วนพี่เซน <laughs> มาอยู่แล้ว
ใช่ใช่เราควรเปลี่ยนที่ โอ้ย
ไปยันนู่นเลย
ลอยมาไกลเลย คุณชนเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ ไป quick race เลยละกัน
คลิกเลยก็ได้
อ่ะโอเค เดี๋ยวแล้วพวกเราจะไปแข่งกันนะ เราจะมาแข่งด่านที่มีชื่อว่า Deck the Town กันนะ น่าจะเป็นแข่งในเมืองไง อ๋อ ด่านนี้ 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 คนชื่อเกรฟนี่คนไทยนะเนี่ย เมื่อวานมานั่งเล่นด้วยกัน เขาเขายังบ่นอยู่เลยบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เจอคนไทยเลยนะ คนไทยเหมือนเพิ่งจะมาฮิตกันเมื่อวันสองวันนี้เองนะ
เดี๋ยว
เซิร์ฟนี้ว่าอะไรมันวุ่นวายขนาดนี้ โอ้โห เจอ อาร์ สามสิบห้า เลยว่ะ เอาเรื่อง
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลี้ยวแข็งแข็ง เลี้ยวแข็งแข็งยังไม่ชิน ยังไม่ชิน โอ้ อนาจใจตอนเลี้ยวมาก รถขับสี่นะ เปลี่ยนจากขับสองเป็นขับสี่ลำบากนิดนึง มันไม่ได้ขับง่ายเหมือนพวกเซิร์ฟ role play อะไรอย่างงี้นะ เซิร์ฟ role play นี่แบบเร่งออกตัวปุ๊บไปปั๊บเลย เบรกปุ๊บหยุดปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เลี้ยวก็เลี้ยวแบบ smooth smooth อันนี้เลี้ยวแข็งแข็งนิดนึง สมจริง มีบีบแต่ทักทายด้วย อ้าว ชนกันไปครับผม เจ้าต้นนี้ชนได้เว้ย <laughs> ทะลุเสา ขับรถทะลุเสา เอาแหกโค้งกันไปอีกครับผม เอาเราขึ้นมาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รถไม่ได้แต่งนะ รถสต็อกเดิมๆ arm ล็อก arm ล็อก arm ล็อก แหกโค้งแหกโค้ง ไปวิ่งใต้สะพาน เอ้าจบแล้วเหรออ๋อสามรอบ นึกว่าเลี้ยวโค้งนี้ โค้งหน้าดีกว่า คนนี้เขาแข่งกับเราปะเนี่ยอ๋อแข่งนะ คนนี้ก็แข่งเหมือนกัน
สามห้าโคตรแรง
อืมสามห้าแรงมาก อ้าวเรียบร้อย ว้าย แหก ชนเต็มๆเลย รถเบี้ยวเลยโอ้โห แข่งสามรอบ สามรอบรอบแรกก็จะตายแล้วเนี่ย ขับยากจัด รถยังไม่ได้แต่ง เดิมๆไม่ได้เซ็ตนะฮะ แล้วก็ยังไม่ชินด้วยที่เปลี่ยนการขับรถ สีมันแจ่มจริงๆ ต่อให้มืดแล้วก็ยังเห็น skyline สีเหลือง สว่างแวววับอยู่ โดดเด่นเหลือเกิน อ้าวโดนแซงอีกแล้ว โอ้โห อีโวเก้าแรงกว่าเยอะเลย ไปดูนละ รถเขาเก้าเก้าเก้าอ่ะ อืม เลี้ยวไม่ไปเลี้ยวไม่ไป แข่งจนมืดแล้วจังหวะนี้ อยู่อันดับสี่นะตอนนี้ โอ้ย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 เรียบร้อยเลย โดนแซงอีกแล้ว ล่วงอีกหรือยังเนี่ย รถยับหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ โดนแซงอีกแล้ว เจ็บใจ รถแรงสู้เขาไม่ได้ เข้ารอบที่สามฮะ เลย checkpoint ไปเนี่ย ไม่เลยแต่ชนเสามัวแต่มอง checkpoint เวรกรรม โอ้โห ย่อยยับมากตานี้ เป็นการแข่งรถที่ไม่เคยเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้มาก่อน เข้าลายเข้าลายเข้าลาย เนี่ยขอกินคันนี้ได้ก็ดี เน้นเข้าลายพอสู้เขาได้อยู่ถึงรถเราจะไม่แรง โอ้ยความเร็วสู้ไม่ได้จริงๆ เขาไปแล้ว เออนั่นแหละชนไป <laughs> ไปสวยสวยสวย เอาละ ขึ้นมาเป็นที่สี่จังหวะนี้ เฮ้ยมีคนชนมีคนชนอีกมีคนชนอีก ยาวไปยาวไปยาวไปใกล้ละเส้นชัยเส้นชัยใกล้ละ อย่ามีใครตามมาอีกนะ เข้าเป็นที่สามฮะ โอ้โหขับแทบตายได้เจ็ดหมื่นหกแหละ
แต่รถสต็อกได้ที่สามก็เอาเรื่องอยู่นะก็เห็นมีคนอัพรถยังเยอะ
สู้ไม่ไหวจริงๆว่ะความเร็วเห็นเห็นเลยอะหลุดโค้งเสร็จปุ๊บเขานำริ้วเลยอะ ด่านนี้สามารถชนกันได้แต่ไม่มีใครเข้ามาเล่นกับเราเลยเมื่อเราแข่งกันอยู่สามคนออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
บุญเจิด
บุญเจิด
เอเวอเรสต์บุญเจิด <laughs> ชื่อโอ้โห
เฮ้ย
คนไหนคนไทยจะรู้ได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบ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  บุญเจิดไม่ตอบอะ
ไม่นะ
เจ็ดไม่ตอบเจ็ดยิง
บุญเจิดไม่ตอบอ่ะโอ้โหอะไรวะ
อุ้ยลืมไป
บุญเจิดขับเฉยๆเลยอ่ะขับเงียบๆโอ้โหโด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 อุ้ยเกือบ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 
ชนผมชนผม ไม่ได้ชนครับ
บุญเจิดวิ่งประเจิดประเจ้อเลยนะ เจิดจริงๆ
เป็นไรคือเดี๋ยวโค้งหน้าเดี๋ยวก็รู้ว่าแข่งหรือเปล่า
บุญเจิดเป็นอาร์ สามสี่เหมือนกันแต่บุญเจิดแต่งมาเต็มอืมชนชนบุญเจิดเฉย
แต่งมาเต็ม
อุ๊ย <laughs>
เรียบร้อยลาก่อนบุญเจิด
เลยเลยตรงนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่บุญเจิดเลยแล้ว
แต่เลยทุกคนบอกเลย
โค้งประจำ
จุดประจำ
<chuckles> เลยกันทุกคน
ดีนะเห็นบุญเจิดเลยไปก่อนเราเลยไม่เลย
ผมไม่เลย
<chuckles>
มันต้องคอยเบรกตลอดเลยขับ อาร์สามสี่
วาย
เนี่ยเพราะว่ามันหน้ามันแข็งนะ อ้าวชิบหายแล้วฝนตกอีกเวทเอ้ย
สนุก
ไม่นะ
สนุกละ สนุก ละ
no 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 no
เวรแล้ว
สนุกแล้วล่ะ
ให้ได้หลบรถชาวบ้านว่ามันจะได้มีความสุขหน่อย ลุ้นระทึกมากกว่าเดิม
มีผลเพิ่มเติมอีกหน่อยแล้วกัน
ใช่ให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นตู้วันกันมิดไนท์นะ
ได้ข่าวตู้วางกันไม่มีผล
อืม
อ้อ
<chuckles>
หรือเปล่ามีไหม
ใช่ ไม่มีไม่มี มีแค่เช้ากับมืด
อ๋อหมายถึงฝนตกเหรอหรืออะไร
ใช่ฝนตกไม่มี
ใช่
อืมมีแค่เช้ากับมืดนะ
รถผมไม่ <laughs>
รู้สึก จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานแล้วต้องไปวอร์มมือหน่อยแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หยอดเหรียญทีสี่สิบห้าสิบแล้วแต่ก่อนเล่นตั้งแต่ยี่สิบมั้งถ้าจำไม่ผิด
<chuckles>
ใช่แพงมาก
บัตรก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ โอ้แต่พูดถึงก็ถึงคิดถึง ซี วี เอส สิบห้า คันโปรดของเราเลย
ปะพี่ซื้อตู้วางกันไว้ที่บ้านสักตู้หนึ่ง
โอ๊ย
เยี่ยมตู้เป็นแสนเคยไปดูราคามาแล้ว
<laughs>
จะคุ้มไหมนะ โอ้ดีมูมาเล่นไม่ได้เหรอ
โหลดได้แต่
โหลดได้
มันบังคับแล้วมันแปลกๆอ่ะ
อ๋อ เล่นจอยง่ายกว่าพี่
หรอ
ใช่ หรือจะตอบผมอะไรก็ได้
มันรันบนอะไรอะเพจทูอะ
โอเคข้างหลังเป็นอาร์มล็อกไม่ใช่บุญเจิดถือว่าดี
ใช่ผมแซงแล้ว
เสียวบุญเจิดเนี่ย
ลังท้าย แต่ผมลังท้ายอยู่
อ๋อ no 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 โอ้โหเบรกไม่อยู่เวนเอ้ย
คุณเจิดหรือบันเจิดเนี่ย
จนได้บุญเจิดบุญเจิด
คุณเจิดเลย บี ดับเบิลเอ็นเลย
บุญเจิกบุญเจิก
คุณเจิดเอเวอเรสต์
โอ้ยชนอีกแล้ว
มีมีบุญโจ
ขับยากอ่ะ
ก็แปลอะไรที่ขับยากฝนตกขนาดนี้
อืม
รถพี่ๆวิ่งกันเท่าไหร่เนี่ย
เอ่ม ก็สองร้อยนิดๆเรียบร้อยเข้าเส้นชัยที่หนึ่ง
ยังยังไม่อัพไงยังไม่แต่งยังไม่แต่ง
อ๋อ
มีฝนตกหลบรถ
จบ
ได้
Daily Mission วันนี้ครบแล้วนะ เดี๋ยวดักทักทายบุญเจิดนิดนึง
ไม่ทันแล้วจอดแล้ว
มาแล้วมาแล้วบุญเจิดบุญเจิดเอาบีบแต่บีบแต่
เล่นดันอะไร
เล่นด่านวางกันไลน์มา
โอเคบุญเจิดคนไทยชัดเจน <laughs>
<laughs>
เออมันต้องอย่างนี้ถึงจะรู้ว่าเป็นคนไทยนะไปเราไปแข่งกันต่อโอ้ฟันโอเฮ้ยฟันโอคนไทยปะเนี่ยบีบแต่ดิบีบแต่
เดี๋ยววิ่ง แน่นอน
โอเคชัดเจน
เรียบร้อย <laughs>
<laughs> คนไทย
เรียบร้อยโอเค
รหัสมอส
โอเค
ลาดบอส
ไอ้นี่เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแคมรี่เนี่ย
<laughs> แคมรี่ คุณคุณอ่าบุญเจิดก็มาแล้ว
โตโยต้าแคมรี่สองจุดห้า
พีละพีละก็มาพีละนะพีละนี่คนไทยปะเนี่ยโอ้โห
จีด้วย
เจ ดี เอ็ม เก้าเก้าเก้าแม่เจ้าเล่นกันมานานแล้วด้วย Hi let's go
ไม่นะ
โอ้โห
ออกตัวแรงเกิน
วุ่นวายว่ะ
เฮ้ยนั่นมัน เอส สิบห้านี่หว่าพี่เซน
อืม เอส สิบห้า ก็มาเฮ้ยอันนี้ default เหมือนเดิมใช่ปะ
สีชมพู ใช่เอ้ยไม่ใช่
ใช่
default พี่
อ้าวอดชนดิ
enable ชนได้พี่
ชนได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ชนได้ชนได้
อ๋อถึงว่าหักหลบกันทุกคนเลยนะ
<laughs>
อืม น่าจะเผลอชนสักคนสองคน เราตามใครเขาไม่ทันเลยเนี่ย
อืมเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวผมจัดการให้
อุ้ยเอาไปทีระเบิด
โอ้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 ไอ้ ว่าแล้วแม่งตัดหน้า
แล้ว
รับขี้เลยกู
กำลังจะเตือนเตือนไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมรายงานสถานการณ์ข้างหน้าแล้วกันว่าใครชน วี ซี แล้วอะไรยังไง
โอเค โห
ทำงานเป็นทีม
น้องกล้วยหอมเป็นรอยเลย
โอ้ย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 
<laughs> เชื่อไม่เชื่อเหรอเนี่ย
โดนคามุยใส่
เออตั้งชื่อให้แล้วน้องกล้วยหอม
อันสามสี่น้องกล้วยหอม
อืม ยิงหักหลบยากๆอยู่หน้ามันดื้อเลี้ยวไม่ไป
แอตเทซ่าดึง
ยังจะมีคนชนขี้มาให้อีก
ชน เอ็น พี ซี แล้วทิ้งขี้ไว้ให้
โอ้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  เละเละเละ มันต้องชะลอก่อนแล้วค่อยเลี้ยวเอ้ยมันต้องเบรกแล้วค่อยเลี้ยวถ้าเบรกพร้อมเลี้ยวมันจะเป๋ อารมณ์เหมือนกับรถไม่มีเอ
ใช่
บี เอส ใน Forza
ใช่ใช่ใช่
ใครเขาทำสปอยเลอร์หน้าตกไว้วะ
โอ้โห
ไอ้กันชนหน้า
เฮ้ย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 กูว่าแล้วแม่งไอ้ปูนเจิด ทิ้งขี้ให้อีกแล้วเอาเอาเอาโอ้โหมันขวางถนนเลยทีนี้ เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ
บุญเจิดเลย
ไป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 
เละ <laughs>
ทำไมบุญเจิดทำตัวงี้ล่ะบุญเจิดโอ้
บุญเจิดประเจิดประเจ้อ
โอ้ บุญเจิดไต่กำแพงแล้ว
คุณเจจะเป็นสไปเดอร์แมน
แหมบุญเจิด
บุญเจิก
บุญเจิด
<laughs> จาก
เย้ยแม่งเอ้ย เอ็น พี ซี อ๋อ
อืมชนกันอีกแล้ว
อ๋อ
ตื่นเต้นตลอดเส้นทาง
เอ็นพีซี เอ็น พี ซี ขวางโค้ง
อ้าวผมเลย
โอ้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 ยกระแทกเต็มเต็ม ที่สี่เฉย ขับไปขับมาข้างหน้าชนกันมาอีกนะจะได้ขึ้นตำแหน่ง
ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้
แต่เดี๋ยวชนกันมาเสร็จก็ทิ้งขี้ไว้ให้อีกอะ
ทิ้งซากรถไว้ รถไปโดนปุ๊บเลี้ยวไม่ไฟ
<laughs> อืม
ติดล้อ
โอ้โหรถคันใหญ่เลยนะเนี่ย
โอ้
Let's go
ตกสะพานว้า
ว้าว แหกโค้งกล้วยหอม ตามใครเขาทันแล้วนะอู้อู้เขากิ้งเขากิ้งเขากิ้ง
โอ้
เขากิ้งครับเขากิ้งเรียบร้อย
ยหมุน
ใช้ตี้เราเปล่าวะ อ้าม
ไม่ใช่
ผมโดนไอ้นั่นชน ตัวที่สองชน
เรียบร้อยเลย ขับแบบโง่ๆรถยังไม่ได้จูน เออสนุกดีนะเวลาขับแบบแล้วมันเปิดรถพวกชาวบ้านให้มันชนได้อย่างเงี้ย
ใช่
มันตื่นเต้นกว่าเยอะเลยอะ
ตื่นเต้น
วุ่นวาย
มันมีอะไรให้ทำ นี่ไงตามทันละตามทันละเรียบร้อยเรียบร้อยพีละพีละกระเด็นละพีละ แล้วทำไมเรายังอยู่ที่สามอะ
เออไม่ใช่พีระพีระที่สองพี่
เอาเหรอไม่แต่เมื่อกี้พีระกิ้งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พีระพี่
หรือว่าใครกิ้งวะ
ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่พีระผมรู้ชื่ออยู่
นี่นี่ พีระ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 
อ้าว
โอเค
โอเค คุยกันรู้เรื่อง
อ่ะโอเคกลับมาที่ทัตสึมิกันอีกครั้งหนึ่งฮะ เหมือนเหมือนเหมือนที่นี่เขาไม่เคยเงียบเหงานะเขาต้องมีรถมาจอดอยู่ตลอดเวลาพวกนี้ไม่รู้เขา
เว้ย
เอ เอฟ เค กันหรือเปล่าเออจะบอกว่า เอ เอฟ เค ก็ได้ตังค์เหมือนกันนะในเซิร์ฟนี้ประมาณสิบนาทีมั้งถึงจะได้สักหมื่นหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้แต่ที่แน่ๆคือ
ใช่
เอ เอฟ เค เฉยๆก็ได้ตังค์นะแต่ไม่เยอะมาก
เคยเห็นแบบมีคนพิมพ์ในแชท เอ เอฟ เค สามชั่วโมงได้ตังค์ห้าแสน
ฮะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยวก่อน
ในแชท
น้องกล้วยหอมเป็นรอยยอมไม่ได้อืม
ซ่อมซ่อม
ซ่อมซ่อมเรียบร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรสนุกสนุกกันอีกก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้ก็ยังคงสิงสถิตอยู่ในเซิร์ฟของ Hashiriya อยู่นะครับถ้าใครอยากจะมาซิ่งด้วยกันก็เข้า FiveM นะฮะแล้วก็เข้าไปที่ search ไปเลย Hashiriya นะครับก็เดี๋ยวจะได้มาเล่นในเซิร์ฟนี้ตั้งแต่เราลงคลิปแรกไปรู้สึกว่าคนไทยมาเล่นกันเยอะมากเลยนะคนไทยเต็มเซิร์ฟอ่ะแล้วก็มาทักทายบีบแตรสามช่ากันอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เยอะแยะมากเลยคนไทยเยอะเลยนะก่อนหน้านี้ไม่เคยเจออ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครเพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนใครดูอยู่แล้วชอบใจกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เออเออ